ห้าค่ะ ห้าหมื่นห้าค่ะ
หนิงให้หกหมื่นค่ะ
หกหมื่นแล้วค่ะพี่หนิงค่ะ
เดี๋ยวขอดูซองเงินก่อน แม่มีเงินเท่าไหร่
หกหมื่นแล้วค่ะแฟนคลับเปาเปาว่าไงคะหกหมื่นแล้วค่ะ
เอาซองมาก่อน
หกหมื่นแล้วลูก
อ่ะหนิงให้หกหมื่นบาทค่ะ
หกหมื่นพี่หนิงเตรียมซองแล้วนะเอ
อ่าอ่ามีใครให้มากกว่าหกหมื่นไหมคะแฟนคลับเปาๆว่าไงคะรวมร่วมร่วมระดมทุนกับหนิงไหมคะ
อ มีไหมคะคุณแม่ รวมๆกันก็ได้รวมๆกันได้ลูก
อ่ารวมร่วมกันได้นะอ่ะหนิงหกหมื่นนี่หนิงให้แน่ๆเลย
เออ
มีใครจะร่วมสมทบทุนกับหนิง
มีอีกไหมคะ
เพิ่มมากกว่านี้บ้างที่เหลือทางนี้เป็นคนจ่าย
เออ ใช่
หกหมื่นบาทหนิงจ่ายเลย
โอ้
อ่ะหกหมื่นบาทหนิงขอจ่ายเลยค่ะ
มาหกหมื่นห้าพันมีไหมคะ
มีไหมคะ
คนไหนมีไหมคะ
หกหมื่นห้าพันค่ะ
โอ้เท่าไหร่
ร่วมกับหนิงนะคะ
เท่าไหร่
เท่าไหร่คะ
เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น
วู้
เท่ากับหมายความว่าตอนนี้ของหนิงเนี่ยหกหมื่นนะ ของคุณอีกแค่หนึ่งหมื่นนะ อ่ะ มาเลยมา
อ๋ออีกหนึ่งหมื่นบาทโอ้เยี่ยมเลยค่ะ
ขึ้นมาอีกหนึ่งหมื่นบาทนะอ่ะ มาเลย
เหมือนวิ่งมาเลยเหมือนวิ่งมาเลยหนึ่งหมื่น
มามา มารวมกัน เดี๋ยวเราเอาเงินมารวมกัน
เอ
นะ แล้วรวมกันมันจะเป็นก้อนใหญ่อ่ะอีขา
อ อี
อ่ะอีขา คนละเท่าไหร่เอามารวมกันเลยค่ะ
อี
อ่ะอีขาขอสักคนละหมื่นหมื่นนะคะ เอามารวมกันเลยค่ะ เท่าไหร่คะ หนิงให้แล้ว
หนึ่งหมื่นสองหมื่น
คะ อีกห้าหมื่นนะคะ อีกหนึ่งหมื่นอ่า อีกหนึ่งหมื่นตอนนี้เราได้ทั้งหมดแปดหมื่นยังไม่พอ
อีกหนึ่งหมื่น แปดหมื่นอ่าแปดหมื่นอะไร
อ่าอีให้อีกหนึ่งหมื่น
อีกหมื่นหนึ่งเก้าหมื่นอ่าเก้าหมื่นแล้ว
เก้าหมื่น อ่าเอางี้ เราต้องรวมรวมกันนุ้ยเป็นพลังโอเคไหมคะ
เออ คือเท่าไหร่ก็ได้ไม่เป็นไรนะคะมีอีกไหมคะมีอีกไหมคะ
มีใครขออีกคะมีใคร
มีใครให้แสนหนึ่งไหมคะ
นี่ไงอีกหมื่นหนึ่งเหรอคะ
ให้แสนหนึ่ง
อีกหมื่นหนึ่งเป็นหนึ่งแสนค่ะวู้แสนหนึ่งแล้วตอนนี้เป็นแสนหนึ่งแล้วค่ะมีอีกไหมคะไออีว่าไงนะคะ
อ่า
อีกคนละห้าพัน
เป็นแสนหนึ่งแล้ว
อีกคนละห้าพันเป็นหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทค่ะ
happy ไหมคะ happy
happy ไหมคะ
ดีไหมคะ ดีไหมคะ ดี
ยังยังยังเอาเองเอาเองใครให้อีกหมื่นหนึ่งไหมคะด้านหน้า
อันนี้ลินให้เพิ่มอีกไหมอ่ะพี่ลุงนัทไงนี่บอกลุงนัทลุงนัทรวยเร็วเลย
ด้านหน้าค่ะ ให้สี่หมื่น
สี่หมื่น
โอ้เป็นหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทแล้วค่ะหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทมีไหมคะมีไหมคะตอนนี้อยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทแล้วค่ะหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทแล้วค่ะมีท่านไหนให้อีกหมื่นหนึ่งไหมคะสองหมื่นมีไหมคะด้านหลัง
ประมูลกอดเป่าเปาค่ะ
เท่าไหร่คะ อีกห้าพันเป็นหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทค่ะ
หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาท
มามา
มีใครรวมอีกไหมคะ
มาอีกมาอีกมีใครอีกไหมคะ
มีใครอีกไหมคะ
มีใครรวมกันอีกไหมคะ
มีใครอีกไหมคะ อ่ะจักรจันทร์เพิ่มให้อีกหนึ่งหมื่นบาทค่ะ
มีไหม
อ่ะหนึ่งหมื่นบาทอ่ะจักรจันทร์ในอยู่ในซองคุณแม่ค่ะ
มาเลย เป็น
เพิ่มอีกหนึ่งหมื่นบาทนะคะเป็นหนึ่งแสน
หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทโอ้
ห้าพันบาทอ่ะ
มาเลยมาเลยเป็นตอนนี้หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทแล้วค่ะคุณพ่อคุณพ่อว่าไงคุณพ่ออีกห้าพันเป็นหนึ่งแสนแปดพันบาทไอ้แปดหมื่นบาทเอ๊ไม่แปดพันคุณหมอลี่สวัสดีค่ะ
อ่ะ
เป่าเป่าเป่าเปาเรียกแฟนคลับสิลูกมีใครอยากประมูลไหมคะ
เออแสนแปดหมื่นแล้วโอ้นี่นี่นี่ให้อีกสองหมื่นเป็นสองแสนบาท
ขอเชิญทุกคนที่ไม่ว่าจะมากหรือน้อย เพราะว่าทุกทุกบาททุกสตางค์มีคุณค่า
ค่ะ
หมดอ่ะเชิญเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบ
มีเพิ่มมีเพิ่มเหรอคะ
เพิ่มอีกสองหมื่นบาท
เชิญเลยค่ะ ขึ้นมาบนเวทีสองแสน
เป็น สองแสนสองหมื่นบาทเดี๋ยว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 
สองหมื่นบาทอ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่จบ เท่าไหร่คะ
สองหมื่นอีกสองหมื่นเป็นสองแสน
สองแสนสี่หมื่นบาท
สี่หมื่นบาทเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกหมื่นหนึ่ง
โอ้โห พี่แป๊กอีกหนึ่งหมื่นขอบคุณค่ะพี่แป๊ก
สองแสนเมื่อกี้เท่าไหร่ห้าหมื่นบาทแล้วคุณแม่ห้าพันสองแสนเท่าไหร่วะห้าหมื่นห้าพันบาทโอ้โหเอาอีกเอาอีกอีกขออีกห้าพันได้ไหมจะได้เลขกลมๆอีกห้าพันบาทเป็นสองแสนหกหมื่นบาทโอ้โหโอ้เยี่ยมเลยโอ้โหหมอคะท้องหนูแข็งแล้วค่ะเออก็รวมรวมกันมีอีกไหม
คนคนที่ให้เงินเยอะสุดป่ะตอนนี้หนิงให้เยอะสุดหนิงได้ก่อน
มีอีกไหมคะมีอีกไหมคะตอนนี้อยู่ที่สองแสนหกรวมกันเลยรวมกันเลยแฟนคลับเป่าๆมีไหม
มีไหมคะ
มีไหมคะมีอีกไหมคะมีอีกไหมคะมีไหมคะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
มีไหมคะช่วยกันค่ะ
มีไหมคะเชิญค่ะเชิญค่ะคนที่ร่วมประมูลทุกคนเชิญเลยค่ะ
อ่ะต้องบอกอย่างนี้ว่าจริงๆกติกาเดิมเราอ่ะคนเดียวแต่ว่าเราอยากได้เงินเยอะๆ
มีไหม ใช่
เป่าๆก็เป็นเด็กที่น่ารักมากคุณแม่กุ๊บกิ๊บโอเคนะคะอ่าอ่ะ
เรารวมกันเลย น่ารัก กอดเวียน
อันนี้เรียกว่าครอบครัวกอดค่ะ
กอดเวียน เออ
อ่าครอบครัวกอดนะคะ
กอดกันอ้าวมีไหมอีกสี่หมื่น
มีอีกไหมมีอีกไหมคะ
มีไหมคะ
อีกสี่หมื่นอีกสี่หมื่นไม่มีหนุ้ยให้เองสี่หมื่นบาท
เย้ เป็นเท่าไหร่แล้วนะ
สามแสนบาทค่ะ
สามแสนบาทเย้
เฮ้ยอะไรนะพี่วินให้ห้าหมื่นเป็นสามแสนห้าหมื่นบาทโอ้
สามแสน เย้
อ๋อนุ้ยระวังตก
สามแสนห้าหมื่นบาทค่ะ
ให้อีก
เอาไปอีกหนึ่งหมื่น
อีกหมื่นหนึ่ง สามแสนหกหมื่นบา
หกหมื่นบาทโอเค
ท
อ่า
เอา
เดี๋ยวเอางี้ดีกว่า
อีกอีกสี่หมื่น
เหลือขาดอีกเท่าไหร่ตะกี้พี่ตะกี้พี่หนิงให้ไปเท่าไหร่ละ
อีกสี่หมื่น โห
พี่หนิงเริ่มเท่าไหร่ ใครจำได้บ้าง
พี่หนึ่งเริ่มที่หกหมื่น
พี่หนิงเริ่มที่หกหมื่นอีกสี่หมื่นสุดท้ายพี่หนิงให้เพราะว่าเตรียมเงินมาแสนหนึ่งพอดี
โอเคเป็น
พี่หนิงให้แสนหนึ่ง
สี่แสนบาท
โอเค โอเคนะกุ๊กกิ๊บราคานี้
ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณสิคะลูก ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะวันหลังเดี๋ยวเจอเสร็จแล้วเดี๋ยวให้ลงไปกราบก็แล้วกัน
อ่า โอเคค่ะ
อ้าวเพราะฉะนั้นวันนี้เรากอดต่อๆกันเนาะ
อ่ะ อ่ะ เรากอดต่อๆกันเนาะ
เรากอดต่อๆกัน
เราขอรูปรวมสักรูปหนึ่งก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะ
จ้ะ
ขอรูปรวมสักรูปหนึ่งก่อนค่ะ อ่า มาเลย
มาเลยค่ะเอาผู้ร่วม
เข้ามาใกล้ๆกันเลยค่ะ พี่นิรินมาเร็ว
ผู้ร่วมประมูลวันนี้เป่าเป่าประมูลกอดไปสี่แสนบาท
พี่นัทพี่นัท
ขอบคุณนะคะทุกคน
อ่า
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะพี่เปา ขอบคุณค่ะก่อน
พี่คะ
อ่า ขอรูปถ่ายรวมกันนิรินค่ะมองกล้อง
มีใครจดยอดไว้ไหมคะ พี่คะ จำยอดตัวเองไว้นะคะ
อันนี้ลินมองกล้องค่ะลูก อ่า ขอบพระคุณทุกท่าน เดี๋ยวเราเราให้แต่ละคนกอดกันหน่อยเนอะอ่ากอดกันหน่อยอ่าถ่ายรูปหน่อย
เนาะกอดเลยกอดเลยอุ้มเลยอุ้มเลย เอ็นดู
เอ็นดูไหมพี่นุ้ยชื่นใจไหมพี่แป๊กขอบพระคุณนะคะพี่ปูขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณนะ
แหมป้าก็ร่วมประมูลด้วยนะ
พี่นัทขอบพระคุณค่ะ น้องจักรจันทร์ขอบคุณค่ะ
ฮะ อ่า
ดาราวันที่สาม สี่นะคะ ก็ไปร่วม ซื้อของที่ระลึกได้ที่นั่น แล้วก็ตลาดนัดดาราวิกสามพระรามสี่จะร่วมด้วย ห้าหมื่น บาท
ว้า
ค่ะ ช่องสามค่ะ
ว ว้าวจากช่อง
ช่องสามให้อีก ห้าหมื่น บาท แล้วก็ให้ไปตั้งบูธที่ตลาดนัดดารานะคะ
เยี่ยม
เพิ่มให้อีก ห้าหมื่น บาท แล้วก็วันที่ สาม สี่ ฝากแฟนๆคลับน้องเป่าเปาหรือแฟนๆคลับดาราทุกคนที่มาที่นี่บอกต่อๆกันไปด้วยนะคะ งานนี้เราต้องช่วยกัน แฟนคลับหนูด้วย โอเค ค่ะ
เอาล่ะเอ่อพี่หนิงคะมีข่าวดีสำหรับคนที่ประมูลอยู่บนเวทีอยู่ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวช่างภาพพี่วินบอกว่าถ่ายรูปคู่ให้เลย ให้เลยเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะถ่ายให้เป็นคู่ๆเลยใช่ไหมพี่วิน ของพี่วินหนูจำได้
ป้าเปิ้ลร่วมประมูลสองหมื่นค่ะ
แสนหนึ่งแล้วล่ะ หมอคะ เอาเครื่องอัลตราซาวด์มาปะคะ ตรวจท้องหนูด้วย เอ็นดูอ่ะน่ารักมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปจักรจันทร์จะมีของมาประมูลด้วยใช่ไหม
ใช่มีของมาประมูลด้วยค่ะอ่า
อ่าเยี่ยม
เออเดี๋ยวสตางค์นี่ให้จ่ายกันตรงไหนดีคะ
โต๊ะโต๊ะ
อ๋อด้านหลังโต๊ะด้านหลัง
โต๊ะด้านหลังนะคะโอเค แล้วก็ทุกคนที่ประมูลเนี่ยเดี๋ยวพี่วินบัตตี้ช่างภาพ wedding เบอร์หนึ่งของประเทศไทยจะถ่ายรูปให้เราคือไม่ได้เขาถ่ายรูปง่ายๆนะ
ใช่
แล้วถ่ายรูปแล้วเนี่ยตามรูปเนี่ยใช้เวลา <laughs>
อ๋อ
คือไม่อยากจะบอกว่ารูปแต่งงานดิฉันอะจนวันนี้ดิฉันยังได้ไม่จบไม่หมดเลยอะเออ
พี่หนิง จริงเหรอ พี่หนิงที่เขาที่เขาได้ช้าเพราะว่าฝีมือไม่เท่าไหร่หรอกใช้คอมพิวเตอร์แต่งเอา
ไม่เป็นไรค่ะอย่างพี่นัทจุลางกูลพี่นัทนี่เป็นอีกเพื่อนอีกคนหนึ่งในกลุ่มเหมือนกันทำบุญวันเกิดไปแล้วหกแสนกว่าบาทให้กับโรงพยาบาลวันนี้ก็มาร่วมประมูลกับเราอีกเดี๋ยววันอาทิตย์
โอ้โห
ก็จะมาอีกอ่ะขอเสียงปรบมือให้พี่นัทด้วยนี่เป็นอีกคนหนึ่งที่ช่วยโรงพยาบาลเด็กตลอดเหมือนกันนะคะ
รักตรงนี้อ่ะ
เนาะเดี๋ยววันอาทิตย์เรามาช่วยกันนะแก๊งเรานะอ่า
ไม่น่าล่ะพี่นัทหน้าเด็กไง
เนี่ยพี่นัทขาตอนนี้เนี่ยสาวๆคนไหนที่ยังไม่มีแฟนนี่ไงจักรจันทร์ นี่ไง ใครได้ไปนี่โชคดีมากนะ
นี่ พี่นัทไม่เท่าไหร่หรอกคือพอแนะนำจักรจันทร์อุ้ยเป็นน้องรักพี่นัทปฏิเสธงี้เลยเหรอ
พี่นัทรีบพูดเลยพี่นัททุกคนเป็นน้องรักหมดเลยอ่ะพี่นัทต้องเลือกสักคนหนึ่งแล้วนะคะเออ
พี่นัทรีบพูดเลย
เออ อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูป
อ่ะพี่นัทถ่ายรูปค่ะ
ประมูลประมูลเลย <laughs> ประมูลของ เดี๋ยวมีประมูลของของจักรจันทร์ต่อเลยนะคะ
วันนี้ไม่ของจันไม่ได้มาแต่ตัวนะคะวันนี้
มา เออเอาอะไรมา
เอาหัวใจมาด้วย
นี
โห
่
เอาหัวใจมาด้วย
เอาหัวใจมาด้วย
มีอะไรอีกมีอะไรอีก
ก็หัวใจแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวขอ end live ก่อนนะคะ
แต่เป็นว่าเป็นหัวใจที่มีมูลค่า
แล้วเดี๋ยวรอไปดูใน
หรอ
YouTube แล้วกันนะคะ
ใช่
อยู่ไหนอยู่ไหนอย่าบอก
นี่อยู่อยู่ที่คอถอดให้เลย
จริงเหรอ จริงเหรอ